นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ เมล็ดที่ห่อหุ้มด้วยเปลือกหนา ดั่งมายาล้อมรอบตัวบุคคล เปลือกหนาที่ลอกจึงเห็นผล ดังตัวตนของบุคคลที่แท้จริง เปรียบเปลือกหนาห่อหุ้มเมล็ด คือปัญหาต่างๆ ที่ผู้คนในสังคมโลกต้องเผชิญ โรคร้ายแพร่ระบาด ประเทศชาติเกิดความวุ่นวาย เศรษฐกิจย่ำแย่ ผู้คนหันมากู้หนี้ยืมสิน เกิดความอยากได้ อยากมี ให้ความสำคัญกับโลกโซเชียล จนบางทีก็ไม่ยั้งคิด ด่าว่าคนอื่นไม่รู้ถูกหรือผิด โดยไร้เหตุผล เกิดทะเลาะวิวาท สู่อาชญากรรมไม่เว้นวัน ปัญหาเหล่านี้ล้วนเป็นเปลือกที่ห่อหุ้ม ที่เกิดจากการปรุงแต่งของจิตใจ จนเกิดความไม่พอดี ไม่รู้เท่าทันการดำเนินชีวิตของตน ตามสถานการณ์ในปัจจุบัน จึงเกิดความวุ่นวายทุกแห่งหน แล้วผู้คนจะหาความปลอดภัย และความสงบสุขได้อย่างไร ถ้ายังไม่รู้ว่าความพอเพียงที่เพียงพอของตนอยู่ที่ใดในยามวิกฤตเช่นนี้ คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกคนในประเทศมีความคิดว่าจะทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พระราชดำรัสในรัชกาลที่ 9 ซึ่งความพอเพียงพอประมาณนี้ จะทำให้เราดำเนินชีวิตปลอดภัย ให้เราเกิดความสุขความสำเร็จในชีวิตได้ ดังหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อิทธิบาทสี่ทางสู่ความสำเร็จ มีฉันทะ พอใจในสิ่งที่ทำ นำวิริยะความเพียรเป็นที่ตั้งไม่ท้อถอย มีจิตตะใช้ความคิดจิตไม่เลื่อนลอย ไม่คล้อยตามกิเลส เหตุแห่งความไม่พอดี มีวิมังสา รู้จักใช้ปัญญาหาทางแก้ไข รู้ไตร่ตรอง พิจารณาเหตุและปัจจัย นำมาแก้ไขปรับปรุงอย่างแท้จริง พอเพียงเป็นระบบเพื่อพัฒนาคน ฉะนั้นคนในสังคมต้องมีใจที่รู้จักพอ ย่อมไม่ก่อความอยากให้เกิดทุกข์ หากคนในสังคมรู้จักใช้ฉันทะ พอใจในสิ่งที่ตนเองมี พอดีกับสิ่งที่ตนเองได้ พอดีกับความต้องการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ย่อมไม่คิดเบียดเบียนใคร ทรัพยากรป่าไม้ก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ผู้คนก็เบิกบาน ย่อมเกิดความสำราญในจิตใจ การดำเนินชีวิตก็ย่อมปลอดภัย ถ้าหากเรามีวิริยะ มีความเพียร ไม่ย่อท้อต่อสิ่งต่างๆ เพียรพยายามได้ทรัพย์มาอย่างสุจริต ไม่ใช่ไปแย่งชิง หรือทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าเรามีความเพียรพยายามในความต้องการที่พอดี ความสำเร็จย่อมไม่ทรยศความพยายามอย่างแน่นอน หากเรามีจิตตะ รู้จักคิด มีสติตั้งมั่นในการพิจารณาแก้ไขปัญหา ยอมระงับอารมณ์และควบคุมตัวเอง รู้ประมาณตนได้ การทะเลาะเบาะแว้ง หรือความขัดแย้ง ย่อมไม่เกิดขึ้น อย่าใช้วาจาดั่งน้ำผึ้งอาบยาพิษ แต่จงพินิจคิดก่อนเปล่งวาจา หากเรามีวิมังสา รู้จักใช้ปัญญา คู่คุณธรรมค้ำจุนโลก เมื่อเราใช้ปัญญาไตร่ตรอง พิจารณาถูกผิด มีเหตุผล ย่อมเป็นภูมิคุ้มกันที่ดี ที่จะทำให้ไม่ตกเป็นทาสของวัตถุนิยม ไม่จมอยู่กับอบายมุข ไม่หมกมุ่นในกามารมณ์ ชีวิตย่อมปลอดภัย สังคมไทย สังคมโลกย่อมสงบสุข ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า ยังลัดทางเตนะ ตุทพัง ได้สิ่งใดพอใจด้วยสิ่งนั้น ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนควรฝึกตนและตระหนักในความพอเพียงและเพียงพอ เพื่อพัฒนาตัวบุคคล และนำไปพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ประเทศ และโลก โดยใช้เหตุผลในการพิจารณา ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสิ่งยั่วยุ ไปกับกิเลสตัณหา มีความพอดีในความคิด รู้จักใช้ความพอดีให้เหมาะสม รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้เท่าทันอย่างมีเหตุผล ปฏิบัติตนด้วยคุณธรรม ก็จะเกิดเป็นระบบพอเพียง พร้อมกับใช้สติปัญญาเป็นรากฐานในการรู้จักตัวเอง ดูตัวเองออก บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น ย่อมเป็นภูมิคุ้มกันที่ดี สังคมย่อมปลอดภัย ทุกประเทศย่อมสงบสุข ความพอเพียง ประยุกต์ใช้ในชีวิต ช่วยพิชิต ความปลอดภัย ไร้ทุกข์เข็ญ ในสังคมทุกประเทศอยู่ร่มเย็น เพียงพอเป็นสงบสุขอย่างยั่งยืน